Interstellar night space, no one else sees.
สวัสดีค่ะ แพลวสุขเจริญดีค่ะ หรือดาวิโก้ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่แจ้ระแหงค่ะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบัวแก้วเกษรปากซอยก็จะเป็นศูนย์ยามาฮ่าค่ะรถที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ vigo ค่ะ ปี สองพันแปด ตัวเบนซิน ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นเครื่อง สามพัน ดีเซล ก็อยู่กลุ่ม Impact Car ค่ะ
Can give you peace here in your mind. And I say, I found no place in the dead of night to come alive. Life is
ก็อย่างที่บอกนะคะก็คือจากเครื่องเบนซินมาเป็นดีเซลเป็น สามพัน เค ดี เครื่อง vigo ค่ะ ห้องเครื่องก็จะเก็บจากอู่แจ้ระแหงทั้งหมดเลยค่ะ เก็บเองหมดมีสายไฟทำสีห้องเครื่องก็เป็นอู่แจ้ระแหง อินเตอร์ก็จะเปลี่ยนเป็นของโกบูม แล้วก็ ไอ ดี ก็จะเป็นของเลิศไพศาล เทอร์โบก็จะเป็นของ เอฟ ห้าสิบห้า ค่ะ ท่ออินเตอร์ก็จะม้วนลงขึ้นนี่ header ก็จะเป็นของบางมดเล็กซิ่งดุดสดค่ะ ท่อไอเสียเราก็จะพันผ้าแล้วก็เดินออกหน้าเพลาค่ะ ของเลิศไพศาล ระบบเบรกก็จะมีถังอลูมิเนียม แล้วก็ฝาของ เอช พี ดี ขายึด สวิตช์ burn เดินสายถักหัว fitting ก็จะเป็นของ เอช วาย บี เอ บี เอส ก็จะเป็นหัว fitting เอช วาย บี หมดเลยค่ะ ส่วนหม้อน้ำก็จะเป็นของโกบูมค่ะ มีพัดลมไฟฟ้าของ Volvo เป็นตัวใหญ่ตัวเดียว แล้วก็มีถังน้ำมัน power ติดตั้งไว้กับหม้อน้ำค่ะ ระบบน้ำมันก็จะเป็น regulate ของ เอช วาย บี เดินสายถัก แล้วก็มีปลั๊ก connector เวลาย้ายเครื่องหรืออะไรก็คือดึงออกได้เลยค่ะ ส่วนท้ายกระบะเราก็จะเก็บโล่งนะคะ ย้ายแบตมาไว้ข้างหลังค่ะรองก็จะเป็นของโกบูมค่ะ เราก็จะมาดูกันช่วงล่างกันนะคะ ก็จะมีเป็นแหนบสองแผ่น เป็นแหนบบรรทุกแผ่นหนึ่ง แล้วก็โช้คเป็นโช้ควินเนอร์ค่ะ กล่องโหลดก็จะสองนิ้วค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็น strut ปัดเกลียวค่ะ จะโหลดสองนิ้ว ข้างหลังสี่นิ้วค่ะ ส่วนจานเบรกล้อหลังก็จะเป็นสามศูนย์ศูนย์นะคะ เบรกก็จะเป็นแมมโบสอง pot ส่วนจานหน้านะคะก็จะเป็นสามห้าห้า เบรกสี่ pot แมมโบ ก็วันนี้ก็จะเอาล้อของ Lenso ตัวใหม่มาทดลองนะคะ จะเป็นล้อของ d หนึ่ง เอส แอล หกเก้าห้า รูค่ะ ขอบ สิบแปด หน้า เก้า ครึ่งหลัง สิบ ครึ่งค่ะ ออฟเซ็ตข้างหน้าก็จะเป็น ยี่สิบสอง ข้างหลัง สิบสาม ค่ะ ก้านดำกึ่งขอบ ออฟมันวาวค่ะ ถ้าเป็น vigo สองพันแปด ก็จะล้นหน่อย จะล้นประมาณนิ้วครึ่ง เพลาหลังมันจะกว้างกว่า จาน สามห้าห้า กับปั๊มแมมโบสี่ pot ตัวนี้ก็คือเราจะใส่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ จะไม่ติด รับด้วยยางมูเบลีน Triple X สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ล้อและยางชุดนี้มาอยู่กับรถดาแล้วก็รู้สึกมันมีอะไรมากขึ้น มองแล้วรู้สึกว่ามันมีมิติ ส่วนออฟเงาตัวนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนรถมันซิ่งขึ้น มันตัดแค่สีรถดีค่ะ ห้องโดยสารก็จะเป็นเรียบๆสไตล์ผู้หญิงนะคะ ก็จะมีแค่วัดบูธก็มีพวงมาลัยนาดี้บอลเลกโลสองตัวค่ะ แล้วก็มีคำซีอยู่หน้ากระจกอันนึงค่ะ
Life is waiting on the other side.